ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมบาสเกมเมอร์อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็ผมจะพาทุกคนไปดูกับเกม สงกรานต์ของเราเองนะจ๊ะคุณดูมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับผม โอ้โหเราก็มากระทุนกับเจ็ดร้อยนะจ๊ะคุณดูมาขอเน็ตรีเกมแป๊บนึงนะจ๊ะพอดีเกมมันค้างจ้ะ นะครับนะครับ อ๋อเกมค้างอ่ะเหลือแดกก่อนนะ มาครับผมมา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  เจ็ดร้อยก็ต้องไปกับเบ็ดเจ็ดเท่านั้นแหละจ้า ใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามก็ลองเปิดใจไปเล่นตามกันดูได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยจ้าคนดูโอ้โห ว้าวคูณห้าไปบ๊อบค่ายโอ้โหยี่สิบเก้าบาท โอ้ what the fuck โอ้โหขันน้ำหมอขันน้ำมาคูณสิบสามไปหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกบาท โคตรสุด โคตรสุดอะครับโอ้โหเงินเรา super mega หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกบาท สุดๆไปเลย มาจัดเลยว่ะ เรียบร้อยตัวเคมาคูณหนึ่งมาสองคูณ ว่าไงเรียบร้อยไปคูณสองไปสามบาท ไหลต่อหรือเปล่าคูณต่อหรือไหลต่อคูณห้าไปคูณห้าไปห้าบาท เออคูณเพิ่มมาอีกว่ายังไงเรียบร้อยคูณแปดมาไป คูณแปดก็มักมาให้ดี แต่ละดอกแต่ละทีพันกว่าทั้งนั้น พันกว่าทั้งนั้นเลยหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามบาท โคตรสุดอะครับสเก็ตตัวเหรอ free spin เข้ากูรู้ยังไงก็เข้าเห็นไหม มันมีทั้งเป็นสี่ช่องอ่ะมึงไม่เข้ามึงก็ตายเด้อ สิบสองหมุนว่ามา free spin การหมุนฟรี ที่เหลือสิบเอ็ดมาครับผม นับเข้าให้คูณสองไปใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามนะก็ลองเปิดใจไปเล่นตามกันดูได้เลยนะจ๊ะคอนโด ลองเปิดใจไปเล่นตามกันได้เลยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะคนดูนะ เน็ตไม่ดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเน็ต เน็ตอุบัติเกินมา ก้าวมาเต็มแผงแบบนี้ก็คูณสี่ไปดี ก็มาว่าแล้วว่าไงโอ้โหเข้า free spin แต่ไม่จ่ายอะครับ คูณเจ็ดไปดอกนี้สี่บาท คูณต่อหรือเปล่า โอ้ไม่คูณว่ะ ไม่คูณหนอไม่คูณก็ไม่เป็นไรไหลต่อครับผมเหลือทั้งหกหมุนแน่ เรียบร้อยมาคูณสิบปั๊บก้อยเจ็ดสิบบาท แค่เนี้ย free spin แม่งเอ้ยกูคิดว่ามันจะจ่ายเยอะ เข้า free spin ไม่ค่อยจ่ายเลยว่ะโอ้โหเข้าเสียเวลาจัด นับเข้าให้แปดสิบเอ็ดบาท โอ้โห โคตรเกียร์ free spin อ่ะ อย่าบอกนะมึงเข้าอีก ฟรีซ้อนฟรีมาสองรอบติด แล้วก็แม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย คิดเอา เฮ้ย รอบนี้มาอยู่ รอบนี้มาอยู่ รอบนี้มาอยู่นะ รอบนี้มาอยู่นะ เงินรอนเมกาสามร้อยสามสิบหกบาท โคตรเจ๋งไปเลยสองดาวครับผม ถ้าสามดาวน่าจะเป็น super mega มั้ง มาครับผมไปกันต่อยาวๆจ้า เออ บายคูณห้าไปดอกนี้ห้าสิบหกบาท นะโมนะโมนะโมมาหรือเปล่านะ คูณเก้า คูณก็หกคูณสิบสองไปดิ เรียบร้อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท เฮ้ย คูณสิบห้าแค่นี้ คูณทั้งสิบห้าจ่ายโคตรจ่ายแบบสี่สิบสองอ่ะมันจะจ่ายพี่อะไรวะ แม่งเปลียงเวลาชิบหายแม่ง ก็ได้อยู่ สองร้อยกว่าว่าไง คูณต่อคูณยี่สิบสามมากไปโอ้โหหกสิบสี่บาท โอเชะแน่นอนแบบนี้ แล้วก็เน็ตไม่ดีซะด้วย คูณยี่สิบหกไปหนึ่งร้อยเก้าบาท ดูทรงแล้วหนึ่งพันว่ะ ดูทรงแล้วหนึ่งพัน ดูทรงแล้วล้ำหนึ่งพันแน่เลย โหเจ็ดร้อยสามสิบเอาแล้วหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าบาทแล้วครับ คิดเอาดี มาดี ก็มาดีครับ เงินเรา super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท จัดไปดีสามดาวอะครับ ก็ไม่ได้หวานนะ เย้มาดิ เงิน super mega สองร้อยเก้าสิบสี่บาท โหจาน เอ้ย คูณสามสิบแปดเอ้ย กูว่าดูทรงแล้วคูณห้าสิบยังมี แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับ หมุนสุดท้ายท้ายพายุ หมุนสุดท้ายท้ายพายุ หมุนสุดท้ายท้ายพายุแน่นอนนะจ้า เอาไม่มาเฉย มาพายโอ้โห เงินรางวัลรวมได้ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า บาทนะจ๊ะคนดู อ้ายมาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ